สวัสดีครับพบกับรายการใน NyanGamerTV นะครับหลังจากที่เมื่อกี้ถ่ายไปแล้ว fail นะครับอันนี้ก็จะกลับมาถ่ายใหม่นะครับในเกม Battlefield Play4Free นะครับเป็น Battlefield ภาคที่ฟรีนะเป็นโอ๊ยอะไรวะเนี่ยคุยเฮ้ยไปด้ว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 ยเฮ้ย stop stop you stop guy อ้าวเต็มคุย ศัตรูเฮ้ยศัตรู เฮ้ยคุย โอ้ยอ ไป โอเคคิวได้ละ อุ้ยกล่องพยาบาลอ้าว กล่องพยาบาลเป็นไรวะ อ๋อบั๊กอุ้ยอ๋อได้โอเค ดูเหมือนจะบั๊กนะไม่มีกล่องพยาบาลนะแต่ก็ใช้ได้แหละครับ ไปเถอะ ต้องรอพานะนี่ไงไป ร้อยไปเลย เรียกคนนะครับเดี๋ยวเขาจะขึ้น ไปจุด ไหนดีวะจุดดีดีกว่านะจุดดี โอ้ย ขับรถไม่เป็นนะดู คนขับรถไม่เป็นนะอุ้ย ไป เออดีพวกเรานะถ้าเกิดไม่ใช่พวกเรามันจะเป็นสีส้มนะ ไปทางไหนวะเนี่ย อ๋อไปทางโน้นนะ โอ้ย <coughs> โอเคไปทางโน้นไปทางโน้นเสียงอะไรวะ ไปครับจุดดี เอ้ยไม่ใช่ดีจุด B จุด B หรือจุด D ดีวะเนี่ยเอาไป B แล้วอะ เราก็ยังไม่รู้นะว่าจะเจออะไรนะเราก็ไปโอ้โห ใครตามมาวะ เดี๋ยวนะ F2 นะกด F2 เพื่อเป็นการย้ายจุดนะ เงียบเว้ย เฮ้ยเงียบเว้ยเงียบเว้ย ไป ถอย ได้แล้วจุดนี้ เสร็จ B อ๋อเราเสียจุด C ไปแล้วนะเดี๋ยว โอเค เตรียมยึด อันนี้ได้ป่าวะ Enemy C อะไรได้ละเดี๋ยว เฮ้ยเอ้า แพ้นะโถ แพ้เลยนะ ไม่เป็นไรฮะรอรอบต่อไป Ready นะไปด่านต่อไปโอ้ไปด่านต่อไปกันนะ ใช่ด่านต่อไปป่าวะเนี่ย โอ้ไปด้วยไปไม่ได้อีก เฮลิคอปเตอร์ไปด้วยไปด้วย ไปดีกว่าคันนี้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  เราต้องบีบแต่เอ้ยเอ้ยคันนั้นอ่ะเอ้ยเอ้ยจะเป็น โอ้ เฮ้ยรีบ โอ้ เดี๋ยวเราต้อง โอ้ย ขับยากขับเย็นอย่างนี้วะเนี่ย ไปที่จุดอะไรก่อนดีจุด ไปทางนู้นมีจุดอะไรบ้างวะ จุด C นะไปจุด C ดีกว่า โอ้ย โอ้ขับรถแล้วเวียนหัวไว้เกมนี้โอ้ย จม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  รู้สึกว่าเอามีผู้โดยสารด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ มาไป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  ไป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  ผู้เราเจอพวกด้วยนะครับเอา สงครามเหรอโอ้โห จะเพิ่งใจเย็น หยิบนี่ก่อน อ๋อไม่ใช่นะพวกเรา เฮ้ยนั่งเรือด้วย โอ้รีบเหรอ เอาติดอะไรเนี่ยเอา ไป ช่วยด้วย ได้ละ โอ้ทำไมมันยุ่งยากยุ่งเหยิงงี้วะเนี่ยเกม เอ้ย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  สีส้มนะ ไม่ใช่ฝั่งเราเอ้าโยนเอาโยนดันโยนกล่องกระสุนนะเก็บกระสุน เก็บไป เราจะไปทางไหนดีนะ โอ้สงครามนะ เฮ้ยคันนั้นใช่ป่าวะอ๋อพวกเราอะ ช่วยด้วยเมดิก อ๋อมีคนมาเก็บกล่องเรานะเอ้ยมีคนมาเก็บกระสุนที่กล่องเราเราก็จะได้คะแนนด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปทางไหนดีวะเนี่ย จุดนี้รู้สึกจะไม่มีรถนะมีแต่เรือ งั้นไปเอ้ยโอ้มีรถด้วยเว้ย เจ๋งว่ะ ไปด้วยเปล่า ขึ้นมา โอเคขึ้นนะไปครับ ไปที่จุด C yes go let's go guys โหมีคนเก็บกล่องเราอีกแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุดนี้ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว จัดการจัดการ จัดการ ยึดเราดิยิงดิ รู้สึกว่าจะเรียบร้อยไปแล้วนะ M2 นะเพื่อเป็นการเปลี่ยน จุดนะเดี๋ยว โอเคอุ้ย กระตุกนะ โอ้โห ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเราก็ยึดจุดได้แล้วก็มีคะแนนนะครับ โอเคเรายึดจุดนี้ไปได้แล้วนะเราก็จะมาสปาวที่จุดนี้กันนะครับ ใช่อ๋อ เดี๋ยวก่อน เราจะไปกันยังไงดีอันนี้เอ้ยเดี๋ยวใช่ อันนี้แหละนี่เลย นี่ครับ เดี๋ยว เอ้ย ได้ เดี๋ยวก่อนตรงนี้มันจะมีรถถังอยู่ไม่ใช่เอาไม่มีด้วยไหม เฮ้ยรถถัง เฮ้ยไปด้วยนี่ขึ้นทันหล่อเลย F4 ดิ F4 F3 F4 F1 F2 รถนี้ทำเตียอะไรไม่ได้เลยครับ นั่งโดยสารอย่างเดียวเลยอ่ะ เอา F4 ดิ เอาจะขึ้น F2 ก็ได้อะ โอ้ยอ๋อยิงได้ ไปดิ ไป เอ้ยรู้สึกว่าจะตรงนี้นะครับจะมี เอา รถเป็นอะไรฮะรถติดหรือไง ขึ้นแล้ว เอาเอ้ยอย่าพึ่ง <laughs> อ้าวถุย โอ้ กระโดดดิ เดี๋ยวก่อนเราจะไปยังไงดีวะเนี่ย เดี๋ยว เราไปทางไหนกันดีครับโอ้ที่โลเลยนะ16ไม่เดี๋ยว <laughs> ยิงไข่วะนะ เอ้ยอะไรวะ สีเหลืองอ่ะเอา เดี๋ยวใจเย็นดิใจเย็น เดี๋ยว ไม่หาเลยนะคลิปนี้ไม่มีความหาไม่มีความอะไรเลยนะ หารถว่ายน้ำไม่เอาไม่ว่ายกลัว เอ้ยหมอเอ้ยพยาบาล อ๋อลืมไป เฮ้ยว่ายเลยดีกว่าเจอเลยดิโม รู้สึกว่าเขาบอกว่ากด spacebar แล้วก็ว่ายน้ำเร็วหรือเปล่า นะคะแล้วก็ โอ้โหว่ายกันเข้าไปกันเชียงผีเสื้อว่ายกันเข้าไป โอ้ย ก็ขอให้มาเล่นกันเยอะๆนะเกมนี้ มันก็เป็น Battlefield ที่ ก็หนุกนะ โอ้ย โอ้ย โอ้คลิปนี้ ไร้สาระโคตรๆไม่มีเตี่ยอะไรเลยไม่ยิงกันอะไรเลยอ่ะมา โอ้ย ว่ายกันเชียงเลยนะใช่หรือเปล่า มาถึงฝั่งละ แต่เวลาตายแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้ยใครยิงวะ อ๋อรู้สึกว่าเหมือนจะโดนรถชนอะไรประมาณนี้ โอ้ นี่เก็บได้แล้วหนึ่ง ไงวะ โดนอะไรยิงวะ sniper นะครับ sniper อ๋อ อะไรวะทำไมมาเกิดตรงนี้หรือว่าเราโดนหมอพยาบาลช่วยหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยว จัดการนี่ก่อน เฮ้ยเรือมาเร็วๆหน่อย นี่เรียบร้อยจัดการสำเร็จสมบูรณ์ มั้ง วิ่งก่อนวิ่งก่อน โอ้หมอ ชุบทีหมอเนี่ยตอนทำไมตอนนี้ชอบกระตุกมากเลย โอเคหมอไม่ช่วยนะไม่เป็นไรหมอไม่มีนะมีหรือเปล่าวะทีมเรา เอามีหมอครับมีหมอ จุดดีจะว่างแล้วรู้สึกว่าจะไม่มีใครไปยึดเลยนะก็จะไปจุดดีกันนะเดี๋ยวต้องหายานพาหนะก่อนนะครับ จุดดีอ๋อยึดไปแล้วยึดกันไปแล้ว โอ้ย ไม่มีรถอ๋อนี่รถ น้อยน่ารักไปเลยแมน แต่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  แต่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  เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมัน ยิง ยิงไปก่อนนะโอ้อย่าล่วงไปนะ มันต้องอ้อมอ่ะจุด B มันต้องอ้อมนะ เราก็จะไปจุด B อ๋อโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใช้ด้วยไหมอ๋อไม่ถึงอีก ไปครับไปครับ ฮ่า นะครับน้องทำกันบ้าน เอ้ยจุด B เดี๋ยวใครเอ้ยเอ้ยเอ้ย ศัตรูยิง เรียบร้อยคลิปนี้ไม่มีอะไรละ เล่นอีกรอบอ่ะ เฮ้ยเอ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 ้ยธงธงธงขึ้นไปธงธงขึ้นไปธงขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป เยี่ยม รู้สึกว่าจุดนี้จะเริ่มโดนโจมตีแล้วโอ้โห เอาแรงแรงแรง โดนเฮลิคอปเตอร์สอยนะ โอ้ ชนะนะครับก็แค่นี้แหละจบรายการละ